ทำงานกันต่อจ้าเพื่อนๆ อันนี้เราปักพวงแล้วใส่พู่ รอใส่โบ โอเคเลยจ้า อันนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆ ทำงานจนค่ำเลยจ้าวันนี้ อันนี้รอใส่โบ สีเหลืองกับสีชมพู โอเค อันนี้เหมือนกันเพื่อนๆ อันนี้รอใส่โบใส่พู่เลยจ้า เราทำพู่ไว้แล้ว ทำโบไว้แล้ว วันนี้ทำงานจนค่ำเลย โอเคแล้วค่ะ นี่ก็คือโบที่เรานั่งทำตอนเราไลฟ์สดเพื่อนๆ อันนี้สีดำ สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองเลย สีชมพู ครบครันเพื่อนๆ โอเค เริ่มปักสีม่วงเลยเพื่อนๆ อันนี้โบ โบของสีม่วง ใส่ม่วงชมพู โอเคค่ะ ใส่ดอกไม้จันทน์เสริมลงไปในโบนิดนึงเพื่อนๆ เพิ่มความสวยงาม แสงอาจจะไม่ค่อยสว่างเท่าไรเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นเวลากลางคืนเนาะ เริ่มจะมืดแล้ว ใส่โบแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ